อ่าสวัสดีนะครับอ่าวันนี้ปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับ อ่าวันนี้มารีวิวนะครับอ่าเตาแก๊สอ่า Lucky Flame นะครับตัวนี้เป็นเตาแก๊ส อ่าหน้ากระจกนะครับเป็นด้านบนเป็นกระจกนะครับตัวโครงสร้างเนี่ยอ่าด้านข้างเป็นสแตนเลสนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างด้านข้างคืออย่างนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าด้านบนนะครับด้านบนตัวนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งของอินฟราเรดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับถาดรองนะครับ ส่วนหัวเตานะครับหัวเตาตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ย้ายตัวระบบจุดนะครับจากจากที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ตัวยิงแมกนีโตนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นขนาดหกนิ้วนะครับ ของ Lucky Flame เนี่ยตัวแผ่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสังเกตแผ่นตัวนี้จะมีตาเป็นตาสัญลักษณ์จาก Lucky Flame นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นตัวนี้นะครับสังเกตจะมีตาเป็นตา Lucky Flame นะครับอ่ะนี่เป็นแผ่นแท้นะครับอ่าตัวนี้ทำงานนะครับก็ ทำงานปกติเหมือนรุ่น เอช คิว สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับที่เป็นรุ่น หัวผสมนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย จะได้เรื่องของความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกเนี่ยกระจกเนี่ยก็จะเด่นลักษณะเด่นของกระจกก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายส่วนตัวกระจกนะครับกระจกเนี่ยก็จะรับประกัน แตกจากความร้อนนะครับ ให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับส่วนระบบจุดนะครับระบบเปิดปิดนะครับตัวนี้ Spark ก็ยังรับประกันห้าปีอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น AG สองหนึ่งศูนย์สอง เอส นะครับ จริงๆตัวนี้เราเคยทำเป็นโปรโมชั่นไปแล้วนะครับเคยทำเป็นรายการโปรโมชั่นไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมอ่าขอ test เป็นระบบจุดให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวลองลองดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับแป๊บนึง อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวจุดเลยครับ อ่าดูอินฟราเรดก่อนนะครับ อ่านะครับตอนนี้ติดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวลองเปิดหัวทองเหลืองได้เลยครับ อ่าพออินฟราเรดอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ กว่ามันจะร้อนและเป็นสีแดงนะครับอ่าตอนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะซูมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นหัวทองเหลืองนะครับผมให้สังเกตเปลวไฟนะครับ อ่าหัวทองเหลืองนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เปลวไฟมาตรฐานนะครับเปลวไฟปกตินะครับที่ใช้งานได้ประสิทธิภาพเนี่ยต้องเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าเท่านั้นนะครับถ้าเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีส้มนะครับหรือเหลืองมั่งส้มมั่งนะครับ อ่าให้เรา อ่ารู้ไว้ว่าณตอนนี้นะครับเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลจากการ ล้นนะครับหมายถึงอาหารล้นหรือว่าเศษเศษขยะหรือ ภาชนะที่เรา เศษอาหารตกลงไปนะครับอ่าทีนี้นะครับมาดูฝั่งอินฟราเรดนะครับอ่า ฝั่งอินฟราเรดนะครับอ่าให้สังเกตตอนนี้นะครับ อ่าหัวนี่ทำงานอยู่นะครับ ก็ร้อนมากแล้วนะครับในขณะนี้นะครับอ่า ผมให้ดูเป็น กว้างๆนะครับให้ดูเป็นมุมกว้างๆอ่า ผมขออนุญาตถอยอีกนิดนึงนะครับ อ่า นี้ อ่าเดี๋ยวอุ่นเลยครับเลย โอเค โอเคครับ โอเควันนี้จบการรีวิวเท่านี้ครับขอบคุณครับ